ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็ นำพระ ของพี่ที่สนิทกันนะครับขอขอ พี่เขาเอามาถ่ายคลิปนะครับ ชุดนี้นะผมเห็นพี่เขาห้อยมาหลายปีนะครับ ตัวผมเองก็เจอกันทีไรก็ขอขอดูและขอเช่าขอประจำนะครับเขาก็ไม่ได้ปล่อยเนาะ พระที่เขาห้อยนะดีๆนั่นเลยนะครับ อย่างเส้นนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคำมันนอเนาะไม่สวยแต่ว่า ก็เป็นพระที่แบบดูง่ายนะครับเป็นพระพระดูง่าย ส่วนองค์บนนะครับเป็นงาแกะของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เขามีหลายองค์มากๆเลยนะครับหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยคือพี่เขาบอกว่า ปู่เขาเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมุ้ยด้วยนะครับ เลยมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมุ้ยค่อนข้างเยอะนะครับ เส้นต่อไปนะครับเขาห้อยแบบนี้เลยนะครับห้อยแบบสองเส้นเลยเส้นเนี้ยหนักมากเลยนะครับองค์กลางก็เป็นกุชุมสงนะครับ พิมพ์ ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ พระสวยเนาะศิลปะสวยงามจริงๆนะครับองค์ องค์ที่ ไว้ตรงกลางนะครับเป็นพ่อแก่เนี่ยผมไม่รู้ ไม่รู้ที่ไหนนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระวิษณุกรรมนะครับพระยอดนิยมเนาะ ของ เทคนิคนะครับ ลูกศิษย์ลูกศิษย์สายนี้เยอะมากเลยเนาะคนเก็บ พี่เขาก็เรียนเทคนิคนะครับ อ่า สวยๆเลยนะครับองค์เนี้ย ส่วนองค์นี้อ่าพี่เขาบอกว่าองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อเจริญวัดหนองนาผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีมีพิมพ์นี้ด้วย เพิ่งจะเคยเห็นนะครับอันนี้เรา ไม่มีไม่ทราบจริงๆนะครับเพิ่งเพิ่งจะทราบวันนี้นะฮะเคยเห็นพี่เขาห้อยนานแล้วเราก็ไม่ไม่ได้ถามนะว่าที่ไหนไม่ได้สนใจ เออแปลกดีนะครับ องค์นี้ก็ปูหนังนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาว โอ้ย พระน่ารักมากเลยนะครับเลี่ยมแบบเลี่ยมโบราณ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อปื้มนะครับวัดพร้าวเหรียญหล่อโบราณ อืม เป็นพระสุพรรณทั้งนั้นเลยนะครับส่วนมากส่วนใหญ่ต้องพูดว่าส่วนใหญ่เป็นพระสุพรรณเนาะ ส่วนตะกรุดนี้ไม่ทราบที่นะครับ แล้วก็งบน้ำอ้อยหลวงปู่เนียมครับอ่า งบหลวงปู่เนียม ส่วน องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยอ่ามีเขาให้สององค์นะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยมาดอนไร่นะครับ อย่างที่บอกแบบบ้านพี่เขาหลวงพ่อมุ้ยค่อนข้างเยอะนะครับด้านหลังห้าพัน อีกองค์ก็เป็นหลวงพ่อมุ้ยเหมือนกันนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ย จริงๆ เอ่อ บางบางทีอ่ะผมก็เห็นพี่เขาสลับพระนะครับบางทีก็สลับ ห้อยไม่เหมือนเดิมเนาะองค์นี้ก็ชุมนุมสงฆ์เหมือนกันนะครับ รอบที่แล้วที่ผมเจอเขานะครับมีพระกุ หัวเกาะ พระกุแบบทางแถวบ้านผมทั้งนั้นเลยพระที่แบบสนิมแดงๆอะไรเงี้ยพระหายากๆเนี่ยบ้านพี่ผมมีเนาะตอน ผมอยากถ่ายเหมือนกันนะครับพอดีเขาไม่ได้ห้อยมา โดยรวมเป็นไงครับพี่ๆเพื่อนถือว่าดูกันเล่นๆสนุกๆนะครับผมก็ เจอพระที่ไหนก็พยายามจะถ่ายลงให้ดูนะครับถ่ายเล่นๆเนาะเอาไว้แบบ คนที่มีความชอบเหมือนกันเข้ามาชมนะครับเข้ามาชมวันนี้ก็มีพระมาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆเพื่อน